213 214 2566 บันทึกปิ่นเล่ม 3 4 แรง A บวกหวงจือเสียยังไม่สามารถไปเสฉวนเพื่อคลี่คลายคดีฆาตกรรมที่เธอตกเป็นผู้ฆ่าครอบครัวตนเองได้เพราะขันทีคนสนิทขององค์หญิงกับถูกฟ้าผ่าโดนเผาตายทั้งเป็น เธอจึงต้องไปช่วยไขคดีตามคำสั่งฮ่องเต้ก่อนจะเกิดคดีฆาตกรรมอีก3คดีต่อเนื่องกันจนผู้คนร่ำลือเป็นทันสวรรค์2เล่มนี้ยังคงเหมือนกับ2เล่มแรกคือเป็นคดีคดีหนึ่งที่มีการฆาตกรรมต่อเนื่องถึง4คดีติดต่อกัน ทำให้ทุกคนคิดว่าเป็นทันสวรรค์ ด้วยความที่มันเป็นคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นทำให้เราต้องลุ้นระทึกชวนติดตามอ่านจนกว่าจะจบคดี เรียกได้ว่าลุ้นจนกว่าจะรู้ฆาตกรและเฉลยวิธีฆาตกรรมจนหมดสิ้น ประกอบกับความสัมพันธ์ของนางเอกกับชายหนุ่มทั้ง3คนไม่ว่าจะเป็นพระเอกคนรักเก่าและคู่หมั้นที่แต่ละคนยังคงมีเยื่อใยต่อนางเอกอย่างที่คาดไม่ถึง ทำให้ต้องลุ้นระทึกถึงความรักของนางเอกไปตามๆกันไม่แพ้คดีฆาตกรรมเลยครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปหวงจื่อเสียนางเอกหลี่ซูไป พระเอกขุยอ๋องอ๋องสี่และโจจือฉินนักชันสูตรศพที่ไปไหว้พระได้พบถึงสายฟ้าฟาดใส่เทียนยักษ์จนเกิดไฟไหม้เผาเว่ยกงกง ขันทีคนสนิทองค์หญิงถงชางเสียชีวิตในระหว่างที่พระเถระกำลังสวดมนต์ผู้คนจึงคิดว่าเป็นทันสวรรค์แต่ระหว่างกลับหวงจือเสียได้พบถึงอี้เสวียนคนรักนางเอกที่มายังเมืองหลวงได้ช่วยเด็กคนหนึ่งไว้พอ อี้เสวียนเห็นหวงจือเสียก็บอกให้เธอหายตัวไปซะก่อนจะเอาเถ้ากระดูกหวงจือเสียไปปลอบประโลมวิญญาณพ่อแม่เธอบนสวรรค์หลี่ซูไปได้อาศัยฐานะขุยอ๋องบอกว่าหวงจือเสียเป็นขันทีในวังเขา ทำให้อี้เสวียนเชื่อแล้วจากไปหวงจือเสียที่อยากชดใช้ให้จางสิงอิงที่ช่วยเธอเข้าเมืองหลวงจนตกงานจึงขอให้โจจือฉินช่วยฝากงานให้จางสิงอิงที่กองทหารองครักษ์ทองซ้ายแต่กับโดนหวางอวินคู่มั่นนางเอก ที่เพิ่งมารับตำแหน่งหัวหน้าขวางไว้จนมีการทดสอบโดยการแข่งขันตีคลีขึ้นพวกหวงจือเสียจึงไปขอให้เจ้าอ๋องอ๋องเก้ากับเอ้ออ๋องอ๋องเจ็ดมาช่วยลงแข่งตีทางด้านหวางอวินก็ได้ทหารองครักษ์และราชบุตรเขย สามีองค์หญิงถงชางมาร่วมด้วยแต่จางสิงอิงที่ไม่มีม้าโจจือฉินจึงไปขอม้าจากหวางอวินแล้วเอาม้าสีน้ำตาลของราชบุตรเขยมาราชบุตรเขยจึงเลือกม้าสีดำมาแทนหวงจือเสียอาศัยความชาญฉลาดสามารถคาดเดาคู่แข่ง ทำให้สามารถป้องกันประตูและโยนลูกให้กับเพื่อนร่วมทีมจนสามารถทำแต้มได้ แต่ฝั่งตรงข้ามที่มีราชบุตรเขยร่วมด้วยก็สามารถทำคะแนนตีคืนได้ แต่หวังอวินกับพยายามฉวยโอกาสเข้าใกล้หวงจือเสีย หวังฉวยจังหวะกระชากปิ่นเพื่อเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเธอให้ทุกคนทราบ หลี่ซูไปที่สังเกตเห็นถึงอันตรายจึงเปลี่ยนตัวกับหวงจือเสีย หลี่ซูไปที่เก่งกาจกับพาทีมทำคะแนนนำทิ้งห่างได้ แต่ในระหว่างแข่งม้าของราชบุตรเขยกับก้าวพลาดจนขาหักทำให้ราชบุตรเขยตกม้าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย การประลองจึงต้องยุติลงไปหลังการแข่งพวกหวงจือเสียได้ไปทานอาหารที่บ้านจางสิงอิง ฉลองที่เขาได้เข้ากองทหารองครักษ์ทองซ้าย จึงทราบว่าจางสิงอิงได้ช่วยหญิงสาวที่ชื่ออาตีไว้ และกลายเป็นคนรักกัน เพียงแต่อาตีกับหลบหน้าไม่ยอมพบผู้คน พ่อจางสิงอิงที่เคยรักษาอดีตฮ่องเต้ก่อนจะสิ้นพระชน ดีใจที่ลูกได้เข้ากององครักษ์จึงนำรูปวาดฝีมือของอดีตฮ่องเต้ออกมาบูชา แต่พอเอ้ออ๋องเห็นภาพกับมีสีหน้าที่แปลกประหลาด เพียงแต่หวงจือเสียที่สงสัยกับยังไม่กล่าวอะไร องค์หญิงถงชางที่หวาดกลัวเพราะคนใกล้ตัวเธอได้รับอันตราย จึงขอให้หวงจือเสียช่วยสืบคดีให้ หลี่ซูไปที่ไม่กล้าขัดฮ่องเต้ทำให้หวงจือเสียต้องรับผิดชอบสืบคดีนี้ ส่วนการเดินทางไปเสฉวนต้องเลื่อนออกไปก่อน หวงจือเสียกับโจจือฉินไปสืบคดีที่วัดได้พบยังช่างเทียน หลี่จื้อหยวนกำลังเก็บเศษเทียนอยู่ แต่ช่างเทียนที่ดูถูกลูกสาวทำให้หวงจือเสียไม่พอใจออกไปตรวจดูด้านนอกพบปลาในบ่อของวัดตายหมด โจจือฉินนำปลาไปตรวจสอบพบว่าปลาตายด้วยสารประหลอดและพบแท่งเหล็กในบ่อน้ำ ก่อนหวงจือเสียจะทราบเรื่องราวของช่างเทียนที่ลูกสาวไปส่งเทียนที่ตำหนักองค์หญิงถงชางแล้วเหยียบชายกระโปรงองค์หญิงเข้า เว่ยกงกงจึงสั่งให้คนตีลูกสาวช่างเทียนจนสลบแล้วเอาไปโยนทิ้ง ก่อนจะโดนซุนขี้เรื้อนข่มขืนแต่ช่างเทียนกับไล่ลูกสาวให้ไปตายพร้อมทั้งเชือก และเมื่อทราบว่าพอตำหนักองค์หญิงเอาเงินมาให้ ช่างเทียนกับไม่เอาเรื่องยิ่งทำให้ทั้งสองยิ่งไม่พอใจช่างเทียนยิ่งขึ้น ต่อมาหวงจือเสียเดาได้ว่า อาตีคือบุตรสาวช่างเทียน และจางสิงอิงที่ทราบความจริงทุกอย่างตั้งแต่แรกก็รักหญิงสาวมาตั้งนานแล้ว จึงช่วยเธอไว้หวังอวินนัดหวงจือเสียไปพบที่จวน เขาเผยความจริงรู้ว่าเธอเป็นใครหวงจือเสียจึงได้แต่ยอมรับแต่หวังอวินไม่พอใจที่เธอฆ่าคนทั้งครอบครัว เพราะไม่ต้องการแต่งงานกับเขาหวงจือเสียจึงบอกว่าเธอไม่ได้ฆ่าครอบครัวตนเองและจะพิสูจน์ความจริงแต่ยังคงไม่อยากแต่งงานกับเขาทำให้หวางอวินไม่พอใจถึงกับจูบหวงจือเสียเธอจึงรีบผลักเขาออกไป แต่หวางอวินยังบอกว่ายังไงเขาก็จะไม่ยอมถอนมั่นไม่ว่ายังไงเธอจะต้องแต่งงานกับเขาอย่างแน่นอนหวงจือเสียกับหลี่ซูไปได้พบอาร์ตี้กับราชบุตรเขยใกล้ๆบ้านซุนขี้เรือนพบทั้งสองคล้ายรู้จักกัน ราชบุตรเขยยังบอกอาตีอีกว่าซุนขี้เรือนขังตัวอยู่ในบ้านอาตีไม่สามารถเข้าไปได้เฒ่าแก่เฉียนที่เป็นคนขายม้าและรับงานก่อสร้างได้เมาแล้วเอาขวานนำคนบุกเข้าไปทวงเงินที่บ้านซุนขี้เรือนพร้อมช่างเทียน แต่พอเอาขวานจามประตูบุกเข้าไปกับพบซุนขี้เรือนนอนตายอยู่บนเตียงโดยมีรอยถูกของมีคมเสียชีวิตในบ้านที่ปิดตายทำให้หวงจือเสียกับโจจือฉินต้องมาสืบคดีก่อนฉุกคิดถึงภาพวาดในบ้านจางสิงอิง ที่เป็นหยดหมึกโดยกลุ่มแรกเป็นภาพคนถูกฟ้าผ่ากลุ่มที่สองเป็นภาพคนตายในกรงกลุ่มที่สามเป็นภาพคนโดนนกจิกตายหวงจือเสียจึงเอาเรื่องไปบอกหลี่ซูไปเขาจึงสั่งให้ศาลต้าหลี่ไปเอาภาพมาดูปรากฏว่า ภาพได้หายไปแล้วทำให้จางสิงอิงโดนสั่งพักงานยังไม่ต้องไปรายงานตัวที่กองทหารองครักษ์อาตีได้ไปมอบตัวพร้อมภาพวาดรับเป็นคนฆ่าเว่ยกงกงและซุนขี้เรือนรองหัวหน้าศาลต้าหลี่ชุยปักใจเชื่อว่าเธอเป็นคนร้าย เพราะต้องการรีบปิดคดีแต่หวงจือเสียกับพบพิรุธมากมายเธอจึงสืบต่อโดยมีจางสิงอิงช่วยเหลือเพราะรู้ว่าอาตีเป็นคนขโมยภาพไปก่อนอาตีสารภาพว่าเอาไปให้ช่างเทียนที่เรียกค่าสินสอด ไม่งั้นจะเอาตัวเธอกลับไปแต่ช่างเทียนที่เห็นภาพวาดกลับไม่สนใจเธอจึงเอาไปจำนำเอาเงินมาให้ช่างเทียนแทนที่มามอบตัวเพราะคิดว่าจางสิงอิงเป็นคนฆ่าทั้งสองคน หวงจือเสียกับหลี่ซูไปจึงเอาภาพวาดไปถามเอ้ออ๋องเรื่องภาพวาดเอ้ออ๋องจึงบอกคล้ายภาพที่แม่ของเขามอบให้ก่อนตายและยังบอกถึงจะทำให้ราชวงศ์ล่มสลายแต่ไม่ได้บอกว่าแม่เขาอยากให้สนิทกับหลี่ซูไป องค์หญิงถงชางเรียกหวงจือเสียเข้าพบบอกว่าปิ่นเก้าหงของเธอหายไป พร้อมทั้งเธอฝันถึงอดีตพระสนมราชวงศ์ก่อนมาทวงปิ่นคืนทำให้ไม่สบายใจหวงจือเสียจึงรับปากจะรีบสืบคดีให้ แต่ในระหว่างกลับได้พบราชบุตรเขยที่พยายามจะให้เธอทราบเรื่องโต้โค่ที่ติดตามเขาแต่งเข้ามาเสียชีวิตและหวงจือเสียยังได้พบอี้เสวียนที่ถูกบังคับให้มาสอนองค์หญิงได้เห็นเขาแอบเผาจดหมายฉบับหนึ่ง หวงจื่อเสียจึงรีบเอาขี้เถ้าไปหาโจจื่อฉิงให้ช่วยทำให้อ่านข้อความได้ก่อนทราบว่าเป็นกลอนรักที่หญิงสาวมอบให้อี้เสวียนหวงจื่อเสียไปสืบคดีการตายซุนขี้เรื้อนกับโจจื่อฉิงได้พบหวางอวินที่มาตรวจตราจึงไปด้วยกันหวางอวินพบในบ้านซุนขี้เรื้อนมีกลิ่นหลิงหลิงเซียง พอไปสืบคดีที่จวนองค์หญิงกับพบเว่ยกงกงเคยได้รับหลิงหลิงเซียงจากเท่าแก่เฉียนผ่านแม่ครัวเพราะแม่ครัวช่วยตามหาลูกสาวที่เท่าแก่เฉียนเคยขายไปตอนจนและกลายเป็นนางกำนันในจวนองค์หญิง แต่ของที่มอบให้จวนจะต้องนำไปให้องค์หญิงก่อนพอองค์หญิงไม่ต้องการ เว่ยกงกงที่ปวดหัวจึงเอาไปและก่อนเว่ยกงกงตาย1 วันได้ไปพบเท่าแก่เฉียนและหายตัวไปหวงจื่อเสียจึงกังวลว่า เป้าหมายต่อไปอาจเป็นองค์หญิงระหว่างสืบคดีหวงจื่อเสียได้พบอี้เสวียนที่ทราบว่าเธอมาสืบคดีให้องค์หญิงทั้งที่ฆ่าครอบครัวตัวเองจึงพูดประชดหวงจื่อเสียจึงบอกว่าเธอไม่ได้ฆ่า อี้เสวียนที่ตกใจได้บอกถึงก่อนคืนเกิดเหตุเขาได้พบ ก่อนทราบว่าเป็นกลอนรักที่หญิงสาวมอบให้อี้เสวียนหวงจื่อเสียไปสืบคดีการตายซุนขี้เรื้อนกับโจ ก่อนทราบว่าเป็นกลอนรักที่หญิงสาวมอบให้อี้เสวียนหวงจื่อเสียไปสืบคดีการตายซุนขี้เรื้อนกับโจจื่อฉิงได้พบหวางอวินที่มาตรวจตราจึงไปด้วยกันหวางอวินพบในบ้านซุนขี้เรื้อนมีกลิ่นหลิงหลิงเซียง พอไปสืบคดีที่จวนองค์หญิงกับพบเว่ยกงกงเคยได้รับหลิงหลิงเซียงจากเท่าแก่เฉียนผ่านแม่ครัวเพราะแม่ครัวช่วยตามหาลูกสาวที่เท่าแก่เฉียนเคยขายไปตอนจนและกลายเป็นนางกำนันในจวนองค์หญิง แต่ของที่มอบให้จวนจะต้องนำไปให้องค์หญิงก่อนพอองค์หญิงไม่ต้องการ เว่ยกงกงที่ปวดหัวจึงเอาไปและก่อนเว่ยกงกงตาย1 วันได้ไปพบเท่าแก่เฉียนและหายตัวไปหวงจื่อเสียจึงกังวลว่า เป้าหมายต่อไปอาจเป็นองค์หญิงระหว่างสืบคดีหวงจื่อเสียได้พบอี้เสวียนที่ทราบว่าเธอมาสืบคดีให้องค์หญิงทั้งที่ฆ่าครอบครัวตัวเองจึงพูดประชดหวงจื่อเสียจึงบอกว่าเธอไม่ได้ฆ่า อี้เสวียนที่ตกใจได้บอกถึงก่อนคืนเกิดเหตุเขาได้พบหวงจื่อเสียที่ถือสารหนูพร้อมยิ้มอย่างชั่วร้ายจึงเชื่อว่าเธอฆ่าทุกคนแต่หวงจื่อเสียบอกว่าในคืนนั้นเธอไม่ได้พบ อี้เสวียนและไม่ได้ถือสารหนูที่ซื้อมาทำให้ทั้งสองต่างเกิดความสงสัยอี้เสวียนที่จะกลับเสฉวนบอกจะรอเธออยู่ที่นั่นหวงจื่อเสียจึงรับปากจะกลับไปเจอที่เสฉวนเพื่อพิสูจน์ความจริง แต่กลับทำให้หลี่ซูไปที่เห็นการนัดหมายของทั้งสองคนเกิดอาการไม่สบอารมณ์พานโกรธหวงจือเสียแต่เธอไม่รู้ว่าเขาโกรธเธอเพราะอะไรกัวซูเฟยแม่องค์หญิงถงชางที่ต้องการขัดขวางฮองเฮาไม่ให้กลับวังหลวงจึงไปตำหนักไทจีกับฮ่องเต้และเรียกให้องค์หญิงถงชางตามไปด้วย หวงจือเสียที่นั่งรถม้าไปกับหลี่ซูไป พบรถไม่สามารถแล่นต่อไปได้เธอกับหลี่ซูไปจึงลงไปดูพบผู้คนมากมายมาดูการประลองของนักดนตรีสองคนขวางทางจนรถแล่นไม่ได้ หวงจือเสียได้พบโจจือฉินและพบองค์หญิงลงจากรถมาด้วยก่อนองค์หญิงจะร้องถึงปิ่นเก้าหงและวิ่งจนหายตัวไปพอพบองค์หญิงอีกครั้งกับโดนสังหารด้วยปิ่นเก้าหงปักที่หัวใจ ฮ่องเต้ที่ทราบเรื่องจึงโกรธจะสังหารทุกคนกัวซูเฟยสั่งให้ฝังนางกำนันทุกคนพร้อมองค์หญิงแต่หวงจือเสียกับออกหน้าช่วยชีวิตทุกคนไว้ฮ่องเต้จึงให้เธอสืบหาคนร้ายโดยมีกำหนดถึงเวลาฝังองค์หญิง รองหัวหน้าศาลชุยกับจับตัวเท่าแก่เฉียนที่ลอบเข้ามาในวังองค์หญิงลงทันให้เท่าแก่เฉียนรับสารภาพว่าลอบเข้ามาเพราะขโมยทรัพย์สินก่อนฆ่าเว่ยกงกงที่ร่วมมือฆ่าซุนขี้เรือนที่เห็นเหตุการณ์ตอนฆ่าเว่ย กงกงและฆ่าองค์หญิงที่พบว่าเขามีปิ่นหวงจือเสียได้ให้หลี่ซูไปช่วยประกันตัวอาตีออกมาก่อนพอหลี่ซูไปช่วยประกันตัวเธอจึงรู้ว่าเขารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าศาลต้าหลี่ด้วยพอเธอบอกว่า จะช่วยให้อาตีหนีไปเขาจึงบอกว่าถ้าไม่คิดให้หนีไปคงไม่ยอมให้ประกันหรอกหวงจือเสียไปบ้านซุนขี้เรือนพบถึงช่องเหล็กเหนือประตูที่มีคราบดำทั้งที่เพิ่งต่อเติมใหม่เธอยังพบเศษอะไรบางอย่างที่โดนเผาจึงให้โจจือชินตรวจสอบ อีกทั้งหวงจือเสียยังพบรอยลวดที่ช่องนี้ด้วยหวงจือเสียไปพบราชบุตรเขยบอกถึงคดีที่เขาตกม้าเป็นเพราะเขาเป็นคนร้ายเองเพื่อทำให้องค์หญิงไม่สบายใจและต้องการให้สืบเรื่องโต้โค่ที่จมน้ำตาย ซึ่งหวงจือเสียทราบว่าโต้โค่คือผู้หญิงที่ราชบุตรเขยรักแต่ราชบุตรเขยบอกไม่ได้ฆ่าองค์หญิงเพราะถ้าองค์หญิงตายเขาก็หมดอำนาจด้วยเธอจึงเดาได้ว่าคนที่ฆ่าโต้โค่คือใคร จากการที่องค์หญิงได้เตรียมบ้านไว้ให้โต้โค่ที่นอกวังแล้วหวงจือเสียยังทราบสาเหตุที่อาตีโดนไล่ออกจากจวนองค์หญิงไม่ใช่เพราะเหยียบกระโปรงองค์หญิงแต่เป็นเพราะหน้าคล้ายกับโต้โค่ต่างหาก หวงจือเสียไปปรึกษากับหลี่ซูไป ซึ่งเขาก็เดาความลับของกัวซูเฟยได้เพราะเคยเห็นนางกำนันกัวซูเฟยส่งจดหมายให้อี้เสวียนทั้งสองทราบว่าโต้โค่ที่ทราบความลับจึงโดนกัวซูเฟยฆ่าปิดปาก หวงจื่อเสียไปพบฮองเฮาบอกความลับกัวซูเฟยให้ฮองเฮาทราบเพื่อช่วยให้ฮองเฮากลับวังหลวง กับได้พบหวางกงกงที่ทรงอำนาจในวังหลวงด้วย พอเปิดศาลโดยมีฮ่องเต้มาร่วมฟังด้วย รองหัวหน้าศาลชุยได้สรุปคดีให้ฮ่องเต้ลงโทษ หลี่ซูไปกับแย้งว่าเถ้าแก่เฉียนไม่สามารถขโมยปิ่นเก้าหงได้ พอไม่สามารถอธิบายได้ฮ่องเต้จึงให้หวงจื่อเสียที่รับผิดชอบไขคดีแทน หวงจื่อเสียจึงขอให้อาตีที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกไปก่อน ซึ่งฮ่องเต้ก็อนุญาต แต่ในระหว่างเดินสวนกันเธอกับกระซิบให้อาตีรีบหนีไป พออาตีออกไปเธอจึงชี้ตัวว่าช่างเทียนเป็นคนร้าย เขาอาศัยที่เมียที่ตายเป็นญาติกับโต้โคจึงรู้เรื่องในวัง ทราบถึงของทุกอย่างจะต้องถวายองค์หญิงก่อน จึงมอบหลิงหลิงเซียงที่หายากให้เฒ่าแก่เฉียนไป พอเฒ่าแก่เฉียนมอบให้แม่ครัวของจึงถึงมือเว่ยกงกงที่มักปวดหัวพอหลิงหลิงเซียงหมดเว่ยกงกงจึงมาหาเขาเขาจึงวางยาเว่ย กงกงด้วยหลิงหลิงเซียงจนสลบทาชุดด้วยสารไวไฟแล้วจับขังไว้ในเทียนยักษ์ที่ทาด้วยชาติที่ไวไฟพร้อมทั้งมีเหล็กล่อสายฟ้า พอฟ้าผ่าทำให้เว่ยกงกงโดนเผาตายเพราะก่อนฟ้าผ่าไม่มีใครเห็นเว่ยกงกงที่สวมชุดแดงเลย แม้แต่หลี่ซูไปที่มีความสามารถเห็นอะไรผ่านตาแล้วไม่ลืม ก่อนจะเอาแท่งเหล็กไปทิ้งน้ำแต่สารประหลอดจากชาติกับไหลลงบ่อจนปลาตาย ส่วนซุนขี้เรือนก็โดนกลิ่นหลิงหลิงเซียงที่วางไว้บนช่องเหล็กเหนือประตูรมจนสลบไป แล้วช่างเทียนที่สมัยหนุ่มเคยเป็นทหารธนูจึงลอบยิงสังหารซุนขี้เรือนที่นอนตรงกับประตูตายพอดี โดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปในบ้านพอเฒ่าแก่เฉียนที่ถือขวานบุกเข้าไป ช่างเทียนที่เข้าไปด้วย จึงรีบฉวยจังหวะที่เฒ่าแก่เฉียนเมาและตกใจซ่อนอาวุธสังหาร เพราะช่างเทียนที่เห็นถึงภาพที่อาตีเอามา ซึ่งภาพแรกเป็นคนโดนฟ้าผ่าตรงกับที่เขาสังหารเว่ยกงกงจึงฆ่าซุนขี้เรื้อนในห้องปิดตายเหมือนภาพที่สอง ส่วนองค์หญิงเพราะอาตีไปมอบตัวเขาจึงหลอกลูกสาวเฒ่าแก่เฉียนให้ขโมยปิ่นเก้าหงมา ล่อให้องค์หญิงออกมาพบเพื่อขอร้องให้ปล่อยอาตีไป แต่องค์หญิงกลับคิดจะสังหารทั้งเขาและอาตี ทำให้เขาฆ่าองค์หญิงด้วยความโกรธ ส่วนลูกสาวที่เฒ่าแก่เฉียนได้พบคือองค์หญิงที่ปลอมตัวมา เพราะความสนุกส่วนลูกสาวตัวจริงกลับไม่ยอมรับ พอช่างเทียนมาหาด้วยกลัวความลับที่เป็นลูกสาวพ่อค้าจะถูกเปิดเผย จึงยอมขโมยปิ่นเก้าหงให้โดยเอามาซ่อนไว้ในกระปุกสุนัขกระเบื้องที่เฒ่าแก่เฉียนมอบให้ จนรอดจากการค้นตัวก่อนจะโยนกระปุกสุนัขทิ้งทำลายหลักฐาน ส่วนสาเหตุที่ช่างเทียนไล่อาตีไปในตอนแรก เพราะเขาตัดสินใจที่จะฆ่าทุกคนที่ทำร้ายลูกสาวเขา เขากลัวเธอที่จะโดนลงโทษไปด้วย จึงไล่เธอไปแต่ก็แอบตามไปดูด้วยความเป็นห่วง จนพบจางสิงอิงเป็นคนดีที่ช่วยอาตีไว้ จึงวางใจแต่พออาตีเห็นช่างเทียน เขาจึงทำเป็นมาทวงค่าสินสอด แต่พอได้เงินมากับโอนร้านเทียนให้เป็นของจางสิงอิง ถือว่าเป็นการซื้อขาย ช่างเทียนได้บอกถึงความรักที่มีต่อบุตรสาวก่อนกินยาพิษฆ่าตัวตาย เพราะไม่ต้องการรับทันทรมานแล่เนื้อ ฮ่องเต้ที่โกรธจึงสั่งให้จับตัวลูกสาวช่างเทียนมา ก่อนทราบว่าอาตีได้ออกจากเมืองไปแล้ว ก่อนขันทีของหลี่ซูไปมารายงานให้เขาทราบว่า อี้เสวียนที่พบได้ช่วยอาตีไว้ ก่อนเธอขึ้นเรือหายไป หลังจบคดีหวงจื่อเสียกับหลี่ซูไปเตรียมตัวจะเดินทางไปเสฉวน ส่วนจางสิงอิงลาออกจากกองทหารองครักษ์เพื่อไปตามหาอาตีโดยให้พี่ชายดูแลร้านเทียนแทนชั่วคราว